สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ คลิปนี้เราอยู่ใน Story of Love นะ ซีรีส์ประจำวันพระ EP ที่ 135 แล้วนะสำหรับไพ่วันนี้ที่เราจะใช้คือ Oracle ชื่อว่า Cosmic Guidance ก็แล้วกัน เราใช้ tarot มาหลายรอบติดกันแล้วเนอะรอบนี้เรามาใช้ Cosmic Guidance กันบ้าง มาดู Energy ของไพ่ Oracle แบบฝรั่งเนอะว่าเขาจะเป็นพลังงานแบบ Intuition เป็น Guidance อะไรต่างๆเนี่ยมาดูกันว่าเขาจะเล่าเรื่องราวความรักออกมายังไงบ้างนะ ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ พลังงานฝั่งของคุณ ด้านล่างเป็นพลังงานฝั่งของใครอีกคนหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ EP นี้ 135 แล้ว แปลว่ามีก่อนหน้านี้ 134 EP นะ ถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่านสามารถไปลองดูได้เลย เปิ้ลจะใช้ไพ่คนละสำรับกันหมดเลยในการอ่านไพ่เนาะ ลองดูซิว่าเรื่องราววันนี้ตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนตรงบ้างไม่ตรงเลย หรืออาจจะชอบแต่ว่าเฮ้ยเนื้อหามันไม่ตรงคุณสามารถไปดู EP อื่นๆ ย้อนหลังได้หมดเลยนะ เราใช้ไพ่คนละสำรับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ย separate จากกันไม่ได้ต่อเนื่องกัน แต่แน่นอนว่าบาง EP มันก็มีความ continue ต่อเนื่องเนื่องจากว่าคนที่เข้ามาดูคลิปเนอะว่าเป็น energy แบบไหนก็ตามวันนี้เราลองดูไพ่สำรับนี้ก่อนว่าตรงกับจริตของคุณมากน้อยแค่ไหน ส่วนใครชอบฟังพอดแคสต์นะสามารถไปฟังพอดแคสต์ได้เลย Story of Love มันก็เอาไปทำเป็นพอดแคสต์ด้วยเหมือนกันฟังกันยาวๆ ตอนก่อนนอนขับรถแคสต์ด้วยเหมือนกันฟังกันยาวๆ ตอนก่อนนอนขับรถทำงานอะไรก็ตามนะก็สามารถฟังได้แบบยาวๆไปเลยนะคะใครยังไม่เคยดูนะ เวลาเรามาดูเนี่ยมันคือ energy ด้านบนเป็นของคุณนะคะหรือคนในช่องของเปิ้ลนี่แหละ ด้านล่างเป็นของอีกคนนึง ถ้าคุณโสดอยู่อาจจะเป็นเนื้อคู่คุณ คนที่คุณยังไม่ได้เจอ หรือถ้าเกิดคุณมีคนคุยมีความสัมพันธ์อาจจะเป็นคู่กรณีคุณ คนที่คุณถามถึงคิดถึง ก็เป็นไปได้ ลองดูซิว่าเป็นเรื่องราวยังไง เป็นคนที่คุณดิวดิวอยู่ไหม หรือว่าอาจจะเป็นคนใหม่ที่รอคอยการจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ด้านบนเลย Dream forgiveness ค่ะ แล้วก็ remember with you are นะ ก็ต้องบอกว่า energy คือเราก็มีความฝันเนาะในการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันดีเนาะ forgiveness คือการให้อภัยตัวเอง ถ้าคุณผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังเสียใจอะไรมา อยากให้คุณปลดปล่อยและให้อภัยตัวเองค่ะ การให้อภัยตัวเองเนาะมันจะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ บางทีเรายังแบบหมกมุ่นยังรู้สึกยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ยังไม่ได้ move on เนอะไอ้คำว่า dream เนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องเก่าๆ เป็นการหวนระลึกถึงคิดถึงอะไรเดิมๆ แล้วทำให้เราเนี่ย รู้สึกไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็ได้ remember who you are เราอาจจะกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในการมาคิดทบทวนค่ะว่าเราต้องการอะไรกันแน่ 1. ต้องให้อภัยตัวเองก่อนเนอะถ้าเราผิดหวังเสียใจอะไรมา เปิ้ลมองว่าเราจำเป็นต้องให้อภัยตัวเอง ให้อภัยความสัมพันธ์ ให้อภัยคนคนนั้นที่เคยทำร้ายเราด้วยเนาะ แล้วเราถึงจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แปลว่าคุณอาจจะอยู่ในภาวะของการที่มีคนเก่ากลับมา แล้วเราจะให้อภัยดีไหม หรือเราคือจบความสัมพันธ์มาแล้วเราต้องให้อภัยตัวเองค่ะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ได้นะ flow ใบนี้เป็น energy ร่วมกัน แปลว่าให้ชีวิตมันไหลๆไปนะ let it go นะ ปล่อยมันแบบว่าให้มันเป็นไปอะไรต่างๆเนาะ ให้ชีวิตมันไหลๆ เปิ้ลคิดว่าตอนนี้คุณยังไม่ได้พร้อมจะแบบกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องเร่งรีบในการหาความสัมพันธ์ขนาดนั้นเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปไพ่ Dream เนี่ยอาจจะหมายถึงการที่เรากลับมาคิดทบทวนกับตัวเองก็ได้ค่ะ ว่าคนจริงๆที่เป็นคนในฝันที่คุณอยากได้จริงๆที่มาเป็นคู่ครองคุณอ่ะมันควรจะเป็นแบบไหน อะไรที่เป็นบทเรียนในอดีตเนี่ยเราเอามาปรับ ให้มันแบบเป็นบทเรียนเนาะให้เราเอามาไม่เจอเรื่องราวเก่าๆอีกอะไรเงี้ยเอามาปรับใช้เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนั้นอีก ไม่ใช่ว่าจมจ่อมอยู่กับมันอะไรแบบนี้เนาะแล้วคุณก็จะเจอค่ะว่าจริงๆแล้วคุณอยากได้คนแบบไหนแล้วจริงๆแล้วเราเป็นคนแบบไหนกันแน่ถ้าเราผ่านความสัมพันธ์ที่เราขาดความเป็นตัวเองมากๆเลยอะคือที่ผ่านมาเราต้องฝืนเราต้องยอมจนกระทั่งเราไม่เป็นตัวของเราเองเนี่ยเราต้องกลับมาบอกได้แล้วค่ะว่าเราเป็นคนยังไงกันแน่เราต้องการอะไรกันแน่ในความสัมพันธ์นี้เนาะเปิ้ลคิดว่ามันเป็นโหมดของการที่คุณจะอยู่กับตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ชีวิตไหลๆไปไปโฟกัสเรื่องอื่นแต่ว่าไอการที่เข้ามาสนใจในเรื่อง inner peace ของตัวเองมาคุยกับตัวเองเนาะบางทีเราสนใจสภาพแวดล้อมมากจนเกินไปจนเราลืมมาคุยกับตัวเราเองอะก็ช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องมาคุยกับตัวเองให้เยอะขึ้นเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร พร้อมจะมีแฟนไหมหรืออยากโสดหรือถ้ามีควรจะมีแบบไหนให้อภัยตัวเองได้แล้วเพื่อเดินหน้าจะเดินหน้ากับคนเดิมหรือคนใหม่ก็ได้นะอันนี้คือ energy ฝั่งของคุณตรงมากน้อยแค่ไหนลองดูต่อไปนะคะด้านล่าง energy ของอีกคนนึงมาดูกันว่าคุณเคยเจอกับคนคนนี้หรือยังหรือเป็นคนเก่าหรือยังไงเนาะ trust นะคะ listen นะคะแล้วก็ action ค่ะ คนคนนี้ค่ะเขาก็ตามหาคนที่เขารู้สึกว่าเขาจะผูกพันไว้วางใจได้เชื่อใจได้ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าๆของคุณนะเปิ้ลมองว่าเขาก็อยากให้คุณไว้ใจเขานะเพราะว่ามันเหมือนกับที่ผ่านมามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ขาดความไว้เนื้อเชื่อใจกันเนาะอาจจะมีความหึงหวงหรือว่าเขาอาจจะทำพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ไว้วางใจเขาก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือความไว้วางใจการรับฟังค่ะแล้วเขาจะลงมือทำในสิ่งที่เหมาะสมคู่ควรเนาะสมมุติคุณไม่โอเคตรงไหนคุณให้อภัยเขาคุณบอกเขาได้ค่ะเขาจะรับฟังแล้วเขาจะลงมือทำด้วยแปลว่าเขาแค่ขออย่างเดียวคือขอให้คุณกลับมาไว้ใจเขาแล้วก็สานสัมพันธ์กันไปต่ออันนี้กรณีที่เป็นคนเก่ากลับมานะแต่ถ้าคุณไม่เอาแล้วความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆเนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเจอคนคนนี้โดยที่เขาไม่ได้เป็นแฟนเก่าอะไรคุณเนาะคนคนนี้ที่คุณจะเจอเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องการความรักที่สามารถไว้วางใจได้ความสัมพันธ์ในเชิงที่ ไม่มีความระแวงซึ่งกันและกันแบบเหมือนสามารถเชื่อใจกันได้ ซึ่งเปิ้ลก็มองว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนใหม่เนี่ยแปลว่าเขาก็มีแผลในใจเหมือนกันเนาะแปลว่าที่ผ่านมาเขาก็เจอแฟนเก่าที่ไม่ไว้วางใจเขาหรือว่าหักหลังเขาแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีคือต้องรับฟังแล้วก็ action ค่ะบางทีมันเหมือนไม่ได้แปลว่าต้องพูดให้เยอะเนาะแต่ว่าควรจะดูที่การกระทำมากกว่า เขาจะเป็นคนที่กระทำแล้วก็เป็นคนเงียบๆเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเนาะมากกว่าที่จะมานั่งแบบพูดเยอะพูดมากแต่สุดท้ายทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณเจอคนคนนี้แล้วเนี่ยแปลว่าต้องใช้เวลาเรียนรู้นะถ้าเป็นคนเก่าเขาจะมาขอโอกาส แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยเปิ้ลมองว่าใช้เวลาในการเรียนรู้รู้จักกัน เขาจะเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วเขาก็จะใช้การกระทำมากกว่าคำพูดลองสังเกตค่ะ ถ้ามีใครเข้ามาแล้วเขาดูแลพัดวี ห่วงใยใส่ใจ กระทำในเชิงที่แรงถึงความรักเนอะมากกว่าที่จะใช้แค่คำพูดเนอะแบบฉันรักเธอ ฉันนู่นนี่นั่นอะไรกับเธอเนี่ย คนคนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะใช่ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ แล้วยังไงต่อความสัมพันธ์นี้เนาะ มาแล้วจะเป็นยังไงต่อไปคะ เดี๋ยวไพ่ก็จะค่อยๆบอกเองเนาะว่ามันเป็นเรื่องของคนเก่าหรือเรื่องของคนใหม่นะคะStillness ยึดมั่นถือมั่นมาก speak up ค่ะ อือฮึ โอเค ต้องพูดออกมานะ อย่านิ่ง The Sun ว้าว นี่เป็นไพ่ The Sun ด้วยเลยนะ แล้วก็พลังงานแชร์กันคือ Heart ค่ะ คุณอยากจะแบบใช้ใจเนาะ การมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีของคุณนะมันคือการที่คุณอ่ะจะรักใครมันคือต้องมีความรักด้วย ไม่ได้ใช้แค่สมองอย่างเดียวในการนั่งคิดว่าแบบคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงเนาะ แต่เปิ้ลมองว่าคือคนที่คุณจะอยากสานสัมพันธ์หรือมีความผูกพันหรืออยากจะเป็นคู่ด้วย มันต้องเป็นคนที่คุณให้ใจ คนที่คุณรัก และเขาก็ต้องให้ใจคุณเหมือนกันเนาะ still เนี่ยที่เนี้ยมันก็เลยแปลว่าคุณอ่ะไม่ได้อยากจะขยับเขยื้อนไปไหน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมเหมือนกับตอนแรกที่บอกเลยว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่กับตัวเอง เยียวยาให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อนเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีคนใหม่ หรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะสานสัมพันธ์กับใครจริงจัง หรือถ้าเกิดคุณรอคนเก่ามันก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวไปไหนเนาะจำเป็นจะต้องบอกตัวเองค่ะ พูดออกมาเนาะเวลาเรามีความรู้สึกอะไรให้เราพูดออกมา บางทีอ่ะเวลาเราเจอความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนกับคุณจะอดทน แล้วคุณก็จะไม่พูดความรู้สึกที่แท้จริงออกมา แล้วสุดท้ายคุณก็จะไม่มีความสุขเพราะคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความสัมพันธ์ใหม่ ๆ หรือถ้าเกิดจะเริ่มต้นกับคนเก่าใด ๆ ก็ตาม ครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นอยากให้คุณแสดงออกในเชิง พูดความรู้สึกของตัวเองออกมาด้วย ถ้าเขาเป็นคนที่รับฟังเนี่ยคนเนี้ยถ้าเขาเป็นคู่ของคุณนะเขาจะรับฟัง คุณสามารถบอกได้ เพราะเขาจะเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะและ The Sun คือคุณจะมีความสุขค่ะ คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น คุณจะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณฉายแสงในตัวเองได้อะคุณจะหลุดพ้นจากพันธนาการเดิมๆ แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้โอกาสคนเก่า หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ก็ตามนะ แต่คนคนนี้ต้องเป็นคนที่ใจสื่อถึงกันได้ คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาแล้วเขาก็ต้องรักคุณด้วย ไม่ใช่แบบเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่ ถูกเอาเปรียบคือฉันรักเธออยู่ฝ่ายเดียว หรือว่าเขามารักเราแล้วเราก็ไม่ได้อินกับเขาแบบเนี้ยมันก็จะสานสัมพันธ์ได้ยากเนอะเพราะฉะนั้นใจสื่อถึงใจเป็นเรื่องสำคัญในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แต่เปิ้ลอยากให้คุณเป็น The Sun ให้ได้ก่อน มีความสุขมองโลกในแง่ดี แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเองให้อภัยตัวเองเนาะแล้วคุณถึงจะเริ่มต้นใหม่ได้ ถ้าตราบใดที่คุณยังรู้สึกยึดติดยังไม่ move on ยังรู้สึกจมจ่อมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แล้วก็ต้องปลดปล่อยไอ้สิ่งที่มันบล็อกคุณอยู่ให้มันดีขึ้นก่อนเนอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากล้าบอกความรู้สึกของตัวเองออกไป กล้าบอกว่าอะไรที่เราชอบไม่ชอบรู้จัก no อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะอ่ะต่อมาฝั่งนี้บ้าง hard work อ่ะทำงานหนักนะ joy มีความสุขนะคะ แล้วก็ don't stop นะคะ โอเค คนคนนี้ถ้าเป็นคนใหม่เลยเปิ้ลก็มองว่าเขาทำงานหนัก แปลว่าเขาก็อาจจะทำงานหาเงินแล้วเขาก็ไม่รีบ คุณน่ะดูไม่รีบในความสัมพันธ์เพราะว่าคุณเจอแผลมาใช่ไหมคุณอยู่ในช่วงของการที่ยังไม่อยากจะมีคนใหม่ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีคนเนี้ยเข้ามาคุณก็จะพูดคุยกันนะ แต่ว่าไม่รีบเนาะ ในขณะที่เขาก็ทำงานหนักค่ะทำงานหาเงินอะไรไป แล้วก็ใช้ชีวิตแบบลั้นลามีความสุขไป แต่ว่าไม่หยุดที่จะคุยกับคุณ เพราะฉะนั้นถามว่ามันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป เปิ้ลมองว่าเฮ้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เพราะว่ามันไม่เร่งรีบ อะไรที่มันรีบหรือเร็วจนเกินไปมันจะไม่ยั่งยืนเนาะ แต่อันเนี้ยถ้าเจอกันคือต่างคนต่างอาจจะมีแผล ต่างคนต่างอาจจะรู้สึกว่าความรักที่ดีมันไม่ควรรีบ มันต้องค่อยๆเรียนรู้กัน มันก็จะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แต่ว่ามันก็จะคุยกันไปเรื่อยๆ เพื่อมันมีความสุขนะ คุณเป็น The Sun เขาเป็นไพ่ Joy อ่ะ มันแปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีที่ได้คุยกันนะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้เป็นความรักอะไรขนาดนั้น เพราะว่าตัวเราเองก็ยังเจ็บปวดมีแผล แต่เปิ้ลคิดว่าการพูดคุยของคุณมันอาจจะช่วยเยียวยาให้ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคู่เป็นแฟนกันมาก่อนหน้านี้แล้วมาขอโอกาสเนอะเขาพยายามอย่างหนักค่ะ ที่จะขอโอกาสคุณและทำให้คุณมีความสุขเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็เราก็ต้องพิสูจน์นะคะว่า ตอนนี้คุณรอคนเก่าหรือว่าคุณ move on ไปเจอคนใหม่แล้ว ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยแล้วเขาอยู่ในสถานการณ์ของการเที่ยวไล่เที่ยวคือพยายามจะปรับตัวคุณลองดูค่ะว่าเขาปรับเปลี่ยนได้จริงๆไหมไม่ใช่แค่คารมนะ คนคนนี้เขาจะต้อง action มากกว่าการแบบ พูดนึกออกไหมแล้วก็ต้องพยายามจริงๆ ให้คุณรู้สึกได้จริง ๆ ว่าเขามีความรู้สึกอยากจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงกลับมาแล้วมันจะดีขึ้นเท่านั้น ถ้ากลับมาแล้วมาพูดพูดพูดแล้วเหมือนเดิมเนี่ย คนนั้นไม่ใช่นะ เออให้คุณ move on ได้เลยนะคะอ่ะและเป็นยังไงต่อเอ่ย มาค่ะ energy เป็นยังไงต่อสำหรับความสัมพันธ์นี้ เป็นคนใหม่หรือคนเก่าคะเนี่ย อยากรู้แบบฟันธงเนอะแต่ก็เข้าใจว่าบางคนที่เข้ามาดูก็รอคนเก่า บางคนก็รอคนใหม่หรือบางคนก็ไม่มีใช่ไหมเราก็ต้องรอคนใหม่อยู่แล้วนะคะ create เนี่ยความรักที่ดีสร้างได้ด้วยมือเรานะคะ Guidance โอเค คุณจะมีจักรวาลนำพาค่ะ ให้คุณรู้ว่าคุณควรจะเลือกทางไหน จะเป็นเลือกคนเก่าเลือกคนใหม่ คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าคนเนี้ยใช่หรือไม่ใช่เนาะ ถ้าคนไหนไม่ใช่คุณก็จะแบบหนี ถ้าคนไหนใช่คุณก็จะให้โอกาสเปิดใจพูดคุยนะคะ Set intention พอคุณรู้ละ พอคุณมี guidance ละว่าคนนี้คือคนที่ใช่คุณจะสนใจเขา คุณจะเริ่มสังเกตเขาค่ะว่าคนนี้คือ มีข้อบกพร่องอะไรไหมหรือว่าเขาไม่ดีไหมด้วยประสบการณ์ต่างๆที่คุณเจอมานะคนนี้จะทำให้คุณเจ็บปวดไหมเขาแบบดูมีความสม่ำเสมอไหมอะไรแบบนี้เปิ้ลคิดว่าถ้าเกิดคุณไปแบบช้าๆแบบนี้เนาะคุณจะ create ความรักของคุณได้เป็นอย่างดีขอให้คุณเชื่อหนึ่งอาจจะเป็นการเชื่อ sense ของคุณเชื่อประสบการณ์ต่างๆที่คุณเคยเจอมาเนาะแล้วก็ให้ความสนใจอย่างตั้งใจค่ะกับความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ว่าไม่ได้แปลว่าหมกมุ่นนะหรือว่าแบบโอ้ทั้งวันฉันคิดถึงแต่คนนี้นู่นนี่นั่นแล้วไม่เป็นอันทำอย่างอื่นเลยอันนี้ก็ไม่ work แต่หมายความว่า มันแปลว่าสนใจอะแต่ไม่ได้แปลว่าหมกมุ่นแปลว่าคุณก็สามารถมีมิติของคุณในการทำงานหาเงินใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงสังคมได้แต่สังเกตดีๆละเอียดรอบคอบในรายละเอียดว่าคนคนนี้เป็นคนที่สม่ำเสมอไหมเป็นคนที่ใช้การกระทำมากกว่าคำพูดใช่ไหมไม่ใช่พูดลอยๆแล้วสุดท้ายก็ไม่เห็นจะลงมือทำหรือไม่เห็นพูดตามที่ปากว่าเลยอะไรแบบนี้เนาะให้เราดูที่การกระทำเห็นไพ่ใบนี้ไหมเป็นการลงมือทำเนาะเราก็ต้องดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาได้ action ได้ลงทุนกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงคนเก่าๆด้วยเนาะอย่างที่บอกถ้ามันเป็นคนเก่ากลับมาเนี่ยเขาพยายามจริงๆอย่างที่ไพ่บอกไหมว่าเขา hard work นะอ่ะเรามาลองดูฝั่งเขาต่อ ไพ่พลังงานร่วมกันคือ change นะคะ change นี่คือ มันมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการผลัดใบแปลว่าถ้าเกิดคนคนนี้กลับมาคุณจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วเขาดีขึ้นแล้วหรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะเดิมเคยมีปัญหาอะไรกันกลับมาครั้งนี้มันจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนทั้งสองคน transform ทั้งคู่เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงอะถ้าคุณใช้วิธีเหมือนเดิมความสัมพันธ์เหมือนเดิมมีปัญหาเหมือนเดิมสุดท้ายผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมซึ่งมันก็จะไม่ตอบโจทย์เนอะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆหรือถ้าเกิดคุณเจอความสัมพันธ์ใหม่ค่ะคนคนนี้จะไม่เหมือนกับทุกคนที่คุณเคยเจอมาเพราะว่าคุณมีสติมากขึ้นคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นคุณเรียนรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไรคุณส่งสัญญาณออกไปเพื่อบอกให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วคุณมี boundary เนอะคุณมีขอบเขตคุณมีธงของคุณในการที่คุณจะดำเนินชีวิตและคนที่เข้ามาก็ต้องคู่ควรกับคุณด้วยมันถึงจะสามารถเป็นความรักที่ดีได้นะแล้วฝั่งเขาเป็นยังไงต่อ มาค่ะ Your wish is coming true ว้าวความฝันกำลังจะเป็นจริงนะ growth ค่ะจะมีการเติบโตในความสัมพันธ์นะและก็ happy ending คุณพระคุณเจ้าเลิศ อ่ะแปลว่า energy วันนี้นะคะของเขานะณตอนนี้เนาะ energy ตอนนี้ของเขาเนี่ยแปลว่าเขาอะเห็นแล้วว่าคุณอาจจะเปิดใจให้โอกาสสนใจเขาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถพัฒนาได้จริงนะพัฒนาได้จริงและสามารถมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ได้จากคนที่อาจจะไม่ได้สนใจหรือโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากแต่พอมาเจอคุณอะมันเหมือนแบบมันมีความเข้าใจกันเนาะเพราะว่าคุณก็ผ่านความผิดหวังมาเขาก็ผ่านความผิดหวังมาหรือมันมีอะไรที่เราเข้าใจในกันและกันเนาะไม่ต้องพูดกันเยอะแต่ว่าเราใช้การกระทำสื่อถึงกันแล้วมันก็รับรู้ได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีโอกาสนะที่จะสามารถสานสัมพันธ์เติบโตแล้วไปจนถึงความเป็นครอบครัวหรือ happy ending ได้เนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะเขาอาจจะเปลี่ยนจากการที่โฟกัสแค่เรื่องการงานการเงินค่อยๆมาสนใจในเรื่องความรักมากขึ้นแล้วก็มาแบ่งเวลาให้คุณมากขึ้นก็เป็นไปได้ส่วนถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนเก่าเนี่ยมันก็มองว่าเขาก็จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมมันดีขึ้นแล้วมันก็มีโอกาสมากเลยที่ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาคืนดีกันนะคะ โอเคแล้วจะเป็นยังไงต่อ energy ค่อนข้างดีนะวันนี้ไพ่สำหรับนี้เปิ้ลมองว่าพลังงานมันค่อนข้างจะไปในทางที่ดี นะคะแต่อย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าคนเก่ากลับมาพอมาดูของเปิ้ลไม่ใช่บอกว่าพอคนเก่ากลับมาให้โอกาสหมดเลยนะคนคนนี้กลับมาต้องเปลี่ยนแปลงต้องทำเยอะพูดน้อยโอเคปะมันถึงจะเป็นคนที่ใช่นะถ้าเกิดกลับมาแบบ แบบที่รักจ๋าให้โอกาสหน่อยเถอะแต่ว่ายังทำตัวเหมือนเดิมอันนี้เปิ้ลว่าไม่ใช่นะก็ไปรอคนใหม่จะดีกว่านะคะอ่ะต่อไปเป็นยังไงเอ่ย มาค่ะ Energy ว้าวมี passion ร่วมกันนะคะ Peace สงบสุขแล้วก็ Harmony ด้วยนะมีความแบบ happy อ่ะCaution อ่ะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะไม่ใช่ความสุขทุกอย่างมันจะไม่มีอะไรที่เราต้องเตือนหรือเราต้องระวังเลยนะ Love นะคะเป็น Energy ร่วมกันคุณสองคนจะค่อยๆสานสัมพันธ์กันไปแล้วก็มีความรักให้กันเหมือนที่คุณต้องการนะว่าใจสื่อถึงใจแล้วมันก็จำเป็นต้องมีความรักด้วยคุณจะไม่สานสัมพันธ์กับคนที่คุณไม่ได้อินหรือคนที่คุณไม่ได้ชอบเนอะคุณก็จะมี passion กับเขามีความรักกับเขาด้วยแล้วก็รู้สึกอยู่กับเขาแล้วมันไม่เหนื่อยมันมีความสงบสุขมันมีความ happy อยู่ในจิตใจนะแต่ใดๆก็ตามก็ต้องระมัดระวังด้วยความสุขหรืออะไรใดๆก็ตามมันไม่ได้ยั่งยืนเนอะทุกๆอย่างมีสองด้านมันมีทั้งสุขแล้วมันก็มีทั้งทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยดูค่ะว่ามีอะไรที่มันเป็นคำเตือนมีอะไรที่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์ไหมไม่ได้บอกว่าเขาจะไปทำอะไรนะแต่เหมือนกับว่าถ้ามันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่เข้ากันต้องเปิดใจพูดคุยกันค่ะเงียบๆอาจจะไม่มีประโยชน์เนาะถ้ามีอะไรนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องพูดคุยเพื่อปรับจูนกันตั้งแต่เนิ่นๆจะเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่มีปัญหา บางคนบางครั้งสมัยก่อนของคุณอาจจะแบบเลือกที่จะอดทนเลือกที่จะเก็บสุดท้ายมันเป็นปัญหาที่สะสมยาวนานพอมาถึงเวลาจะแก้หรือว่าเราไม่ไหวแล้วอะมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่ามันอาจจะแก้ไขได้ยากแล้วเพราะฉะนั้นใบนี้ขึ้นมาก็เลยบอกว่าเราจำเป็นจะต้องสังเกตเหมือนกันนะคะว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อควรระวังแล้วเราก็รีบป้องกันหรือว่ามีการแบบปราบปรามไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือว่าแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆมันก็จะดีต่อทั้งคุณสองคนและความสัมพันธ์มันก็จะไปได้แบบยาวๆนะคะ ฝั่งเขาล่ะเป็นยังไงต่อ Mystery Manifestation ค่ะ แล้วก็ Freedom แต่คนคนนี้เขาก็ยังรักอิสระอยู่พอสมควรนะอาจจะเป็นปัญหาพอสมควรในความสัมพันธ์เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่พูดอย่างที่บอกเนอะเป็นคน listen เป็นคนที่ชอบฟังเขาก็เลยอาจจะดูมีความลับหรือว่าอาจจะต้องการอิสระต้องการพื้นที่พอเราไปรักเขาละเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องถามตัวเองเนอะว่าเราต้องการความรักมากน้อยแค่ไหนเราสามารถให้พื้นที่เขาได้ไหมอย่าไปกังวลที่เขาต้องการคนที่ไว้ใจได้มากๆอ่ะเปิ้ลเข้าใจเขาแหละว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวอาจจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็ต้องการอิสรภาพในการใช้ชีวิตพอสมควรแปลว่าเวลาเรามีความสัมพันธ์น่ะไม่ได้ผูกติดกัน24ชั่วโมงแต่ว่าใช้ความไว้วางใจกันเนอะแต่ละคนก็สามารถไปมีกิจกรรมของตัวเองไปมีเพื่อนฝูงสังคมของตัวเองได้แล้วก็มีเวลาที่เรามาแชร์ร่วมกันอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเขาก็หวังใจค่ะว่าคุณจะเข้าใจเขาว่าเขาก็ต้องมีพื้นที่มีอิสระมีโลกของเขามีเวลาที่เขาจะไปคิดทบทวนใช้ที่เวลากับเพื่อนใช้ชีวิตกับกิจกรรมอะไรที่เขาอยากทำแล้วมันก็อาจจะมีความลับบ้างความลับในที่เนี้ยไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันอันตรายนะแต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดทุกเรื่องให้กับเราฟังแต่ผู้หญิงหรือว่าถ้าเกิดฝั่งเราเป็นผู้หญิงเนาะเราจะมีความแบบถ้าเราเป็นแฟนกันแปลว่าเราต้องแชร์ทุกเรื่องซึ่งต้องบอกว่าพลังงานของผู้ชายหรือว่า masculine ส่วนใหญ่อาจจะไม่พูดและรวมถึงเขาตั้งแต่แรกเลยคือเป็นคนที่ชอบฟังมากกว่าพูดแล้วก็ชอบลงมือทำถ้าตราบใดที่การกระทำของเขายังสม่ำเสมอยังไม่ได้ดูมีอะไรผิดแปลก อะไรไปจากปกตินะให้คุณเชื่อใจเขาค่ะคือไม่ต้องไประแวงจนเกินไปไอ้ caution ของคุณมันอาจจะเป็นการหวาดระแวงจนเกินไปก็ได้เพราะว่าเราเคยมีแผลใช่ไหมเราก็เลยกลัวแต่เปิ้ลแนะนำว่าให้เราเปิดใจพูดคุยค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเรากังวลให้เราถามเขาหรือพูดตรงๆไปเลยได้นะเขาก็จะเคลียร์ให้กับคุณนะเปิ้ลมองว่าเขา ไม่ได้เป็นคนที่ปิดบังซ่อนเร้นขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความว่าเขาอาจจะพฤติกรรมของเขามันอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดมันก็เลยดูมีความลึกลับอะไรนิดนึงในสายตาคุณก็เป็นไปได้อันนี้คือปัญหาที่อาจจะต้องแก้ไขเนาะถ้าเกิดเจอคนคนนี้แล้วหรือว่า ได้สานสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วนะคะรอบสุดท้ายมา ไพ่อยากจะบอกอะไรสรุปเลยกับความสัมพันธ์นี้มันโอเคใช่ไหมไหนดูหน่อยสิ มาค่ะ A new beginning นี่ไง มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางทีเปิ้ลรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคนใหม่ๆมากกว่าคนเก่านะ rest ค่ะ การพักผ่อนนะ เริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้พักละ แล้วก็ heart ค่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้แบบเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยกับการเริ่มต้นใหม่ ครั้งนี้กับความสัมพันธ์เนอะเพราะคุณปล่อยวาง คุณไว้วางใจเขาได้เปิ้ลมองว่าถ้าคุณไม่ได้กังวลหรือว่าระแวง แล้วคุณสามารถปลดล็อกตัวเองได้ก่อนเนอะ energy ไพ่วันนี้เปิ้ลมองว่าคุณอาจจะจำเป็นต้องเยียวยาด้วยตัวเองก่อน มันถึงจะสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ได้แบบที่ไม่มีแผลหรือว่าไม่มีอะไรมาปิดกั้นนะคะ แล้วก็ fire ค่ะ มันเป็นพลังงานที่อยากจะมุ่งไปข้างหน้า มีความกระตือรือร้น มีความมี passion อยากจะสานสัมพันธ์กับความสัมพันธ์นี้ มันเป็นการเกิดใหม่ ความรักครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมแบบที่เปิ้ลบอกไง คือถ้ามันเป็นการเริ่มกับคนเก่า มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันมีการพัฒนาตัวเอง มันมีการแก้ไขอะไรต่างๆ ถึงจะเริ่มต้นกันใหม่ได้ ถ้ากลับมาแล้วเหมือนเดิมคนนี้ไม่ใช่นะ แล้วถ้าเกิดเป็นการเริ่มกับคนใหม่เลย คือมันจะไม่เหมือนความรักที่ผ่านมาที่คุณเจอ มันจะไม่เหมือนความรักที่คุณเคยผิดหวังมาในอดีต มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวคุณเองก่อนนะ ว่าคุณต้องรักตัวเองให้มากพอนะคะ You are safe เห็นไหมเขาเห็นแล้วว่าคุณปลอดภัย เพราะว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พอเราไม่มีความหวาดระแวง เราไว้ใจเขาอะคนที่เข้ามาหาเราเขาจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์เหมือนกัน แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็จะยั่งยืนนะ breath นะคะ เขาสามารถหายใจได้ เขารู้สึกว่าเขาไม่อึดอัด บางทีความสัมพันธ์บางคนอะเกาะติดตลอดเวลา มันก็จะมีความอึดอัดเนาะ แล้วก็ healing ค่ะ คุณสามารถเยียวยาบาดแผลให้เขาได้เช่นกัน ในขณะที่เขาก็เยียวยาบาดแผลให้คุณ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เปิ้ลมองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะคะสำหรับความสัมพันธ์ก็หวังว่าคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ ถ้ายังไม่เจอก็ขอให้ได้เจอนะคะ ก็ manifest ได้นะ ให้กับเราได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ดีแบบนี้นะคะสำหรับใครอยากจะเรียนเวิร์กช็อปเปิ้ลขอประชาสัมพันธ์นะเปิ้ลจะ ทำเวิร์กช็อปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องจิตวิทยาความรักเหมาะกับไพ่สำรับนี้มากเลย คือเปิ้ลอ่ะจะ เปิดเวิร์กช็อปสอนคนโสดนะโสดหมายถึงสถานะโสดอาจจะมีคนคุยมีคนที่แอบชอบได้ แต่เรามาตามหาเนื้อคู่ที่เป็น best soulmate กันดีกว่า ว่าเราจะเจอคนนี้ยังไง อย่างน้อยเราจะรู้ค่ะว่าเราจะปลดบล็อกตัวเอง เราจะรักตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็จะเข้าใจความรักความสัมพันธ์ เราจะรู้ว่าเรากำลังตามหาอะไรนึกออกปะแล้วเราก็จะได้มุ่งไปหาคนคนนั้น แล้วเราจะเจอความรักที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นความรักที่ดีแล้วก็ ยาวนานนะคะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของ Energy ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะ หวังว่าจะถูกใจกัน ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ กด subscribe แล้วก็กด super thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้เช่นกัน ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนช่องเปิ้ลให้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาต่อๆไป แล้วก็มีค่าสนับสนุนในการซื้อไพ่สำรับใหม่ๆต่อไปในการทำ Story of Love ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย